วันนี้ผมกับแม่จะมาทำการแจกลำไยให้กับผู้โชคดีจากเพจของเรากล่องละห้ากิโล
แม่มาถึงก็ปฏิบัติงานเลยอ่ะพ่อเอ้ย
โอ้
อืม
ย
ส่วนพ่อนั้น
กำลังยืนดูกำกับอยู่
<laughs> พ่อครับวันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
ครับผม วันนี้เนี่ยนะครับเรากำลังอยู่ที่ออฟฟิศของเราเรากำลังคัดลำไยลงกล่องแล้วก็ชั่งน้ำหนักเพื่อที่เราเนี่ยจะส่งไปให้กับลูกเพจของเราที่เป็นผู้โชคดีที่เข้ามาร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเราว่าให้คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากจะดูคลิปอะไรอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็คัดเลือกจากผู้ที่ให้คอมเมนต์มาเพื่อเป็นการขอบคุณที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราครับผม
อ่า
ลำไยจากสวนน้าเพชรที่เราได้ทำคลิปไปคราวที่แล้ว
แอน
ใช่แล้วนะครับผมจากต่อนนั้นที่เรื่องยังเป็นดอกเล็กๆอยู่ตอนนี้รุ่นแรกมาแล้วสวยงามมากสวยงาม
ใช
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยลุงย้อนความว่า
อือฮึ อืม
เราอะทำคลิปไปสวนนาเพชรเราก็ได้ไอเดียอยากเหมาสวนนาเพชรมาแจกเพราะหลายๆคนก็ชอบอยากกินลำไยซึ่งไอเดียดีๆเหล่านั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบอ่านไอเดียดีๆว่าเฮ้ยไอเดียเหล่านั้นน่ะมันเป็นอะไร
ใช่ ลำไยให้ อ่านให้ฟังใช่
แล้วเราจะลองทำกันไหมหรือยังไงว่ากันไปแต่พ่อนั้นไม่สนไม่สนลุงเลยแกะลำไยอวดเลยฟืบ
ใช่ นี่เลยพี่เล่ อืมแกะลำไยอย่างเดียวเนื้อแน่นมาก
นี่เออหวานไหม
หวานไหม
พ่อแม่หวานไหม
บอกแม่หวานมาก แต่แต่ว่าวันนี้ลำไยน่าจะหวานกว่า
เอ๊ น้องหยองอ่ะหยองจะช่วยใช่ไหมครับ
ให้ดูเลยสิ
ได้ครับสิครับเออนั่นแหละ อ้าวเดี๋ยวโพแล้วจะเอาหัวดันทำไมล่ะลูก เสร็จแล้วน้องโพก็จะเอาลำไยใส่กล่องใช่ไหมครับ หนูจะเอาตัวเองใส่กล่องทำไมเนี่ย แต่ลุงก็ยังสงสัยว่าทำไมต้องน้องโพต้องเอาตัวเองอยู่ในกล่องด้วยครับ
แต่ไม่ได้
ลองยกกล่องขึ้นมาดูสิครับ ออกได้ยัง
อ้า
น้องโพหายไปไหนมองไม่เห็นเลยว้ายเนี่ยเดี๋ยวมาซ่อนแอบอยู่แถวนี้นี่เองว้าย
ออกมาจากงวงช้าง เฮ้ยดู
เอาลำไยใส่กล่องกันไหม
โอเค
โอเคตามลุงมานี่ขยันขันแข็งครับอาใส่กล่อง เก่งมาก ใส่ครับ
นี่อันนี้ทำไมมันเล็กเนี่ย
น้องโพลำไยขายไหมคะ
ไม่ขายค่ะ
น้องโพจะจะส่งตัวเองไปหาแฟนๆใช่ไหมครับเนี่ย นะจิ๊บ
ค่ะ
คนอาจจะไม่รู้ว่าอ๋อก็เอาลำไยใส่กล่องธรรมดาแต่กล่องเนี่ยมันมาเป็นแบบแบนๆก่อนสิ่งที่เราต้องทำก่อนคือทำให้มันเป็นกล่องถูกไหมนะ
อืม ใช่ค่ะมันต้องใช้แรงในการประกอบนิดนึงค่ะลุงเพราะว่ากล่องมันหนา
จริงๆเห็นอย่างนี้เห็นอย่างเงี้ยนะแค่แบบทำให้กล่องมันเป็นกล่องเนี่ยเราใช้คนถึงสี่ห้าคนอ่า
อืม ทีมงานเรามีเป็นถึงห้าสิบอะค่ะลุง
เดี๋ยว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  นะหลังจากที่เราโพสต์ไปเนี่ยมันมีความลำบากอะไรไหม
อย่าเรียกว่าลำบากเลย ก็เรียกว่าบันเทิง
มีความบันเทิงนิดหนึ่งค้นพบว่าอะไรฮะนะจ๋า
ไลน์หาเสร็จเราก็ต้อง contact ไป บางคนเขาไม่ได้ติดต่อกลับไงลุง
คือมันมันยากตรงที่พอมันเป็นเหมือนคอมเมนต์ใต้โพสต์แต่มันไม่ได้ติดต่อง่ายๆ
ใช่ แล้วน้าก็เลยใช้วิธีว่าน้าเอาเฟซส่วนตัวน้าทักไปแล้วก็ไปแสดงตัวว่า
เออ ซึ่งเขาก็จะไม่ตอบเพราะนึกนึกว่าน้ามาไปไปทวงหนี้เขาอีกทีนึงเอออืม
เป็นโจร <laughs> ก็จะมีบางคนที่แบบงงๆนิดนึงว่าแบบ
ใครอ่ะ
ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทักทักเข้ามาใน
เออเออ
inbox ของทางเพจ
เออ
อันเนี้ยเราก็เลยได้ข้อมูล
เออ อ่า
เขามา
แต่ฝั่ง YouTube ล่ะ
โห
ฝั่ง YouTube นี่ยากยากยากมาก
ยากกว่าเพราะว่าบางคนอ่ะเราไปแจ้งเขาแบบไล่แจ้งหมดแล้วอะค่ะ แต่เขาไม่ได้ติดต่อกลับมาทางช่องทางที่เราให้ไว้
อ่า แต่ก็จะหาทางแจกให้ได้นะ
พยายามอยู่
ไอไอเดียที่ส่งส่งกันมาไอที่โดนโดนน่ะแม่ที่คัดเลือกกันมาเนี่ย
ครับผม ครับผม
เรามาไล่อ่านให้ฟังดีกว่าว่าไอเดียอะไรเป็นยังไงกันบ้าง
ที่โดนโดนใช่ไหม
เออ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 
ผมผมนะฮะมี อยากให้ทำคลิปเดินขึ้นเขาคิชกูฏและแนะนำสถานที่ประวัติความเป็นมาต่างๆอย่างรู้ลึกๆคือปีที่แล้วอ่ะก่อนที่โควิดจะเข้ามาในระลอกแรกอ่ะผมกับภรรยาได้มีโอกาสขึ้นไปสักการะแล้วลงมาหลังจากนั้นประมาณแค่ครึ่งเดือนมั้งตัวเองเนาะ
ใช่
ก็
ก็ปิด
โควิดเข้าแล้วก็
เพราะว่าโควิดเข้า
จนทุกวันนี้อ๋อเหรอ
ปิดเลยจนทุกวันนี้ก็ยังปิดอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเปิด
เขาก็ยังไม่
เราจะไปถ่าย
จะเราจะไปถ่ายแน่นอน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือเรื่องเนี้ยไปกันสองคนก็ได้นะไม่เกี่ยวกับลุง
อืมไม่ได้ลุงต้องไปเฮ้ยไปแล้วไปแล้วมัน
อ้าว ลุงลุงเชื่ออะไรเปล่าว่า
อ่า
เขาคิชกูฏเนี่ยแอนอะขึ้นตั้งแต่เด็ก
อ่า
คุณตาแอนอะมาบอกแอนว่าแบบเนี่ยขึ้นติดต่อกันครบเจ็ดครั้งนะจะได้ขึ้นสวรรค์
เดี๋ยวเอาครั้งเดียวก่อนไหม
อ่า
เจ็ดครั้งเลยเหรอ
ครั้งเดียวแล้วเหลืออีกหกก็นี่ไงคุณพเยียจะเป็นคนที่กระตุ้นให้พวกเราเนี่ยต้องขึ้นกันเป็นครั้งที่สองไปทำคลิป
อ่ะถือว่านี่คือไอเดียที่หนึ่งยอดเยี่ยมนะครับ
อ่า อ่าอันที่สองครับคุณแอน
อยากให้ทำคลิปพาออกไปเที่ยวสถานที่ที่น่าไปของจันทบุรีหน่อยค่ะ บางครั้งไปแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ดีอยากให้ช่วยเปิดโลกทัศน์ของการท่องเที่ยวหน่อยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งอันเนี้ยก็เราตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วแต่ว่าด้วยการสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้ไปได้ไม่เยอะแต่ว่าตอนนี้เริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วอันเนี้ยเดี๋ยวเราสามารถเริ่มทำได้เลย
อืม อ่า เดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
อ่ารอดูเราเริ่มทำได้เลยเริ่มทำได้เลย
อ่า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  อ่า
อยากให้พ่อคริสกับแม่แอนพาหยองโพไปเที่ยวที่ Oasis Sea World
เดี๋ยวนะชื่อลูกชื่ออะไรนะครับ
หยองโพ
หยองโพหยองโพ
หยองโพหยองโพอ่าอ่าอ่า
หยองโพ ไปเที่ยวที่ Oasis Sea World แหลมสิงห์ค่ะ ไปดูปลาและทำบุญไปด้วยในตัวเลยนะคะ ตัวแนนเคยไปกับแม่เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วคิดถึง
เนี่ยเคยคุยกับตั้งนานแล้วว่าอยากไปเพราะผมไม่เคยไปใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เคยไปแล้วตั้งใจว่าจะพาโพไปซึ่งตอนนั้นเขาเด็กมากแล้วก็เลยคิดว่ารอสักแป๊บรอให้เขาแบบว่าเริ่มมี
อ่า ประมวลประมวลหัวอ่าอ่า
อ่าเริ่มประมวลได้เริ่มเริ่มรู้จักว่าอันนี้คืออะไรอะไรแบบนี้เริ่มมีความตื่นตาตื่นเต้นเวลาที่ได้เจอสิ่งเหล่านี้ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเหมาะที่คิดว่าเขาจะน่าจะ
อ่าอ่าอ่า
Oasis Sea World เนี่ยคน
ไป อันนี้ที่บอกว่ามีปลาโลมามีอะไรด้วย
ปลาโลมาใช่ปลาโลมาใช่
ใช่ใช่ใช่ของจันทร์ใช่ไหมเราเคยเกือบจะไปกันนะ
ใช่ ใช่ไหม
ออแล้วเราก็แบบอ่ะ
อืม
ไปมันกันไม่ถึง
อยู่อยู่ใกล้บ้านแม่ในเมืองอ่ะไม่ไกลมากใช่ใช่อยู่ทางแหลมสิงห์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมใช่ อ่าโอเคต่อไป
ใช่อันนี้ก็คือให้ทำเป็นซีรีส์เลยได้ไหมคะชอบมากทั้งครอบครัวเลยค่ะสวนทั้งหมดที่มีอยากชมมากๆค่ะตั้งแต่การปลูกดูแลเก็บขายเลยจ้า
คุณ
สายป่าน
สายป่านนายนา
ใช่กทมนะคะ
อ่ะ
อ่ะไอเดียต่อไปแม่
อันนี้เขาบอกว่าอยากรีวิว
รีวิวชีวิต หนึ่งวันคลิปน้องโพรอติดตามชอบทุกคลิป
อ๋อเท่ากับว่าให้ทำแบบเรียลิตี้หนึ่งวันของเราเลยเต็มๆของแต่ละคนเลย
ใช่
โอ้
ว่าทำอะไรบ้าง
ใช่
เดี๋ยว
ใช่
เนี่ยอันเนี้ยเรียลิตี้แล้วแหละ
อืม อ่าฮะใช่
ไอเดียมันน่าสนใจนะ
น่าสนใจใช่
เรียลิตี้หนึ่งวัน
อืม
แต่ต้องเลือกวันนะไม่ใช่เป็นวันที่เรานอนทั้งวันไม่ได้นะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ลุงว่านะอาจจะเป็นเรื่องทุก moment มั้ง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะอะไร
จะดีเหรอ
จะดีเหรอ
อะไร
มันก็นะ
เออ
อ่า
งั้นขออนุญาตแบบลุงขออนุญาตตัดต่อบางบางช่วงบางตอนออกแล้วกันของแต่ละวัน
ใช่
อ้าวมา
<laughs> อ่ะต่อ
น้องโพสอนภาษาถิ่นของจันทร์ทำคลิปน้องโพพูดภาษาท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรีอ่ะภาษาท้องถิ่นสุยกล่องมาสิ
โอ้โห
ดุยสองปี
สุยกล่องมาสิ
ดุยสอง
สุยสุยอ่ะ
สุยคืออะไรอ่ะแม่
สุยก็คือเข็นอ่ะเหมือนเข็นอ่ะสุ
เห็น
อ๋อ
ยรถ อ่า
ที่ส่งไอเดียมาคือทำเป็นคลิปเป็นเรื่องเป็นราวได้ไหมอ่ะ
โอ๊ยแต่มันจะทำได้เหรออันนี้
คือมันต้องเก็บเล็กผสมน้อยเอามาตัดรวมกัน
ก็เอ่อก็คือต้องเป็นว่าแสลงจันทร์วันนี้กับน้องโพ
อ่า
อ่ะเป็นคลิปสั้นๆอ่
อ่าเป็นแสลงเอ่อ
ก๋วยเตี๋ยวมันง่าย
า น่ายคืออะไร
อ่าก๋วยเตี๋ยวมันง่ายเดี๋ยวให้คนจันทร์เขา
อ่
เอ่อ
พิมพ์มาบอกดีกว่า
าเอางี้
อืม
อ่า
เราจะไม่บอกด้วยเราจะไม่แปล
อ่า อ่า
เราจะทำคลิปทิ้งเอาไว้
อ่า
แล้วให้คนจันทร์เข้ามาเฉลยกันเอง
อ่าคนจันทบุรีช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะคะ
อ่าไม่บอกด้วยว่าแปลว่าอะไร
ไม่บอกไม่บอกอยากให้ทำคลิปของดีเมืองจันทร์ค่ะอ๋อ
อืม
อันนี้ทำแน่นอนสามารถเอาไป mix กันกับความคิดเห็นข้างบนมาเนาะ
ใช่คือทุกที่ที่เราไปถ้าเกิดพาไปดูที่ที่สำคัญสำคัญหรือว่าว่าที่ที่น่าไปก็มักจะเป็นของดีหรือว่ามีของดีอยู่ที่นั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
รอให้อะไรให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวจะทำมาให้นะครับ
ไปไง ใช่ใช่
ต่อไปคุณทิพรัตน์อยู่ใจเย็นทำคลิปเพราะคิดแม่แอนน้องโพและพี่น้องตลอดจนญาติ
น้องตลอดจนญาติญาติของครอบครัว
ของครอบครัวมาแข่งกีฬาสีกัน
<laughs> มีการประกวดการแต่งกายแบบจี๊ดของแต่ละทีมกันด้วยนะคะโอ้โห
โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมช่วงช่วงฤดูกาลช่วงช่วงแบบ
อย่างจริงจัง
ใช่
ว่าเทศกาลแล้วล่ะที่จะรวมตัวกันก็อาจจะไม่ปีใหม่นี้หรือไม่ก็ต้องไปปีใหม่ปีหน้า
เออ
อ่าปีใหม่
ในช่วงที่ญาติพี่น้องจะมารวมกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
พูดเนี่ยกำลังพูดเหมือนเป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้สิ
เป็นไปได
เป็น้ไปได้แล้วมีเกมที่แบบเล่นกันในบ้านที่แบบว่า
อ่ะ
ใช่
ฮาๆมี save save ไว้เหมือนกันคือเกมแบบไม่ต้องมีมีสาระอ่ะ
อ่า
ลองลอง
เออก็สามารถมาเป็นเกมได้
โอเค
ลองนึกภาพลุงสินแต่งตัวจี๊ดจี๊ดสิ
เออต่อไป
อ่ะไอเดียต่อไป
อยากให้ทำคลิปปล่อยอะไรนะ
ให้คุณพ่อเลี้ยงบักโพคนเดียวหนึ่งวันโดยไม่มีผู้ช่วยเลยค่ะคงสนุกน่าดู
โอ้โหทุกวันนี้ยังเป็นที่กังขากันอยู่ในบ้านว่าถ้าเกิดโพอยู่กับผมทั้งวันเพียงแค่สองคนผมจะสามารถเลี้ยงลูกได้หรือเปล่า
อันเนี้ยแม่ชอบ
เอาจริงนะไอเดียเนี้ยน่าสนนะ
อืม
น่าสนใจ
เออ
อ่าคุณตรินนี่คือจากจากเอ่อคุณเจซีนี่คือจากภูเก็ต
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่แม่แม่พ่อเปลี่ยนเรื่องเลยพ่อเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องไม่ได้เปลี่ยนเรื่องแค่ย้ำว่าเขามาจากภูเก็ต
อ๋อ โอเคโอเครับคำท้าไหมฮะ
อ่า
ก็ตอนนี้
คือเดี๋ยวก่อนมีแบบตัวช่วยแบบทีวีไหม
ไม่ได้เลยอ่ะทีวีได้แต่ห้ามห้ามใช้มนุษย์อ่ะเอางี้ดีกว่า
ทีวีได้ ห้ามใช้มนุษย์ได้หนึ่งวัน
ได้
รับคำท้า
อ่
ตอนนี้ก็
เออต
า
สบายดิโพโตแล้วอ่ะลองเป็น
อนนี้สิ
เออ
แบบก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เลิกแพมเพิร์สเด็ก
อ่ะมีมีทวงมีทวงมีทวงบุญคุณมีทวงบุญคุณ
เออ คือก่อนหน้าที่ยังแบบ ยังไม่เลิกแพมเพิร์สอ่ะ
อ้าวถ้าอย่างนี้ก็ต้องรอคนต่อไป
เอ้
เอ้ยอ่ะคนต่อไปไอเดียต่อ
ย
เออไปต่อไปครับคุณแอนครับ
ไปครับผม
ชอบคุณแอนและครอบครัวค่ะตายายมีลูกหกคนซีรีส์ชุดหนึ่งครอบครัวใหญ่แต่สนิทสนมรักกันช่วยเหลือกันส่วนชุดที่สองเป็นเยี่ยมครัวเสนอเมนูเด็ดวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านจันทบุรีชาวสวนจันทบุรีจริงๆแต่เขยจันเล่าเรื่องคงน่าจะติดตามค่ะโอ้โห
อุ้ย โอ้เรียกว่าบลิฟ
อันนี้คือมาเป็นผู้กำกับเลยคุณ
ใช่ใช่
เออ
คุณบอลดีดีครับคือจริงๆแล้วอันนี้ก็อยู่ใน scope ของของคริตอินสวนอยู่แล้วนะที่เราทำกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่าใช่ที่เราทำอยู่คือคลิปเดียวอาจจะไม่เสร็จทั้งหมด
ใช่ อืม
มันต้องดูกันเรื่อยๆ
โอ้
เออจริงๆก็ดีนะลองไปกระซิบถามดูว่าคำสอนของตากับยายสอนแต่ละคนไว้แบบไหนว่ามีคำคมที่แบบว่า
เออใช่ไหม อ่า
ฝากฝังแบบว่าฝากฝังเอาไว้ให้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
มีมียายเคยบอกว่า
อืม
ให้แม่ไปเอาเตียบมา
คืออะไร
เตียบ
อ่ะเตียบคืออะไร
<laughs> แล้วแม่เขาก็ไม่รู้ว่าเตียบคืออะไรเขาก็ไปหยิบอีกอย่างหนึ่งมาโดนยายเคาะหัว
อ่า อืม อืม
<laughs> บอกว่าไม่ใช่เตียบคืออะไรให้คนจันเฉลย
อ้าวอันนี้น่ารักมากต่อไปคอนเทนต์สร้างบ้านต้นไม้ให้บักโพ
คอนเทนต์สร้างบ้านต้นไม้ให้แบบ
อันนี้มันในคลิปแล้วแหละ
ใช่
อันนี้มันมันสร้างแล้วแหละ
สร้างแล้ว
มันคริส renovate ไงพ่อเขา
อ่าในตั้งใจอยู่
อ๋
พ่อเขามีความ
มีอยู่
อ
ตั้งใจอยู่
อ่า
อ๋อใช่ใช่พ่อเคย
ตลอด
ใช่อันนี้น่าจะไปอยู่ในใน
บอกไว้
ใช่
คลิป renovate
คิดนิโนเวทพูดถึงคิดนิโนเวทหลายคนถามว่าอ้าวทำไมยังไงหายไปไหน
อืม คือว่า ในช่วงจากที่ปีที่แล้วที่เราเริ่มเนี่ยบอกเลยว่า มีอุปสรรคนิดนึง
อืม
อุปสรรคนิดนึงในเรื่องของการการเรื่องของก่อสร้าง
การก่อสร้างอ่า
ด้วยมันก็เลยต้องหยุดไปนะครับผมในช่วงนั้นก็เลยหยุดไปแต่ว่าข่าวดีครับผมเดือนหน้าตุลาเนี่ยเริ่มเต็ม
อืม อ่า
steam
คือข่าวดีของพ่อคือความลำบากของลุง
ครับผม
เพราะลุงจะต้องไปตามถ่าย
ลุงต้องไปถ่ายถูกต้องลุงต้องตามไปถ่าย
โอเคอ่ะ
แหมลุงเขาก็ดังนะแหมออกคลิปมาสองคลิปนี่โอ้โห
แม่วัดสั้นอย่าหาแซว
มีคนถามว่าลุงอ่ะเป็นลูกครึ่งอะไรครึ่ง
เออ
อเมริกันไทยฮะ
อ่า
อเมริกันไทย
อ่าจริงๆเอาถ้าเอาลงลึกเลยคืออเมริกันสกล
เนเออ
นี
อ่าอเมริกั่นสกลนคร
ใช่
อเมริกันสกลนครอ่ะ
ฮะ
อ่าต่อไป
อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับผลไม้เอามาทำกับข้าวค่ะหวังว่าคงได้ชมคลิปอาหารที่ใช้ผลไม้ทำบ้างนะคะขอบคุณล่วงหน้า
อันนี้ได้คอนเทนต์เต็มๆโดยที่เราไม่ต้องคิดแล้วเพราะว่าคุณการศินีคิดมาให้เรียบร้อย
list list มาให้เรียบร้อยเมนูท้องถิ่นเอาผลไม้มาทำเนี่ยจัดให้
อืม
ปีหน้าปีหน้า
อยู่แล้วจัดให้อยู่แล้วจัดให้อยู่แล้ว
จัดให้แล้วเพราะว่าตอนนี้หมดละก็เหลือลำไยแต่เราก็เคยคิดเหมือนกันอยากทำแบบลองอยากทำพวก pork chop แต่ว่าแบบมีซอสแบบเป็นลำไยซึ่งไม่แน่เดี๋ยวทริปทริปนี้เดี๋ยวขอไปโอ้ย
เอ้ย
เอาเดี๋ยวดู
อะไรอะ
ดูดิ
อะไรอะ
เนี่ยยกของ
สวยถึกและบึกบึนต้องคนนี้ค่ะ
ไปยกของหนัก
โอ้ย
ขอโทษครับ
เออ
อ่ะไปไปบางทีเอามาลองมาทำแบบเอาลำไยเราเนี่ยมาทำเป็นแบบเหมือนซอสกินกับพวกสเต็กอะไรอย่างงี้ก็น่าสนเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปไปไปแตกแตกความคิดก่อนแป๊บนึง
ขอโทษครับ อยากให้พาไปชมสวนค่ะว่าไร่คุณแอนปลูกผลไม้อะไรบ้างผลไม้แต่ละชนิดมีวิธีการปลูกเตรียมดินดูแลเอาใจใส่อย่างไรกว่าจะถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวผลผลิตอันนี้
คืออันนี้จริงๆเราก็ทำมาเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่ เราเนี่ย มีสวนทั้งอย่างที่พี่เขาบอกก็ถูกคือถูกว่าเรามีทั้งสวนที่โตแล้วอยู่ที่เครือหวายใช่ไหมซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการรักษาต้นอะไรต่างๆมาอยู่แล้วเนี่ยยิ่งถ้าเกิดลงมาที่สวนที่ชนาบนะครับที่มะขาม
ฮะ
มันเป็นต้นเล็กเนาะที่เราเพิ่งเริ่มเริ่มปลูกใหม่แต่ไอเดียที่ชอบอันนี้คือพาดูสวนเพราะจริงๆแล้วยังไม่เคยพาไปดูว่า ข้างหลังสระมรกตข้างบนน่ะเรามีลงต้นอื่นเอาไว้อีกที่แบบแซมๆไว้ที่ตอนแรกว่าจะให้เป็นสวนผสมแบบขนาดไม่ต้องใหญ่มากเพื่อที่วันหนึ่งถ้าเกิดเราทำโฮมสเตย์คนก็จะได้เป็นแบบว่ามีเขาเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ผลไม้
อืม
อะไรประมาณนี้ก็ก่อนที่เราจะมีของเราก็ไปเราก็ไปเที่ยวของเขาก่อนก็ได้
อืม อืมอืมอ่ะไอเดียต่อไป
คุณอำไฟเวียงจันทร์เปิดสวนของคุณชาคริตแน่อันนี้ไปแน่นอน
เอออ๋ออันนี้ถ้าเกิดสวนของผมเลยที่ที่อยู่โป่งน้ำร้อนที่เอ่อเขาเกลือตรงมาบคล้า
ใช่ ได้
อ่าแสดงว่าได้ดูคลิปบ้างแล้วว่าจริงๆพ่อเริ่มเริ่มบอกใบ้นิดหน่อย
ใช่ ครับผม
ว่าเราอาจจะไปทำคลิป
และอันนั้นอ่ะเป็นสวนผสมของจริงเลยแล้วก็เป็นสวนผสมที่เทวดาเลี้ยง
อ่า อ่า
แต่มีผลผลิตนะ
อ่า
แล้วเอาไว้เลี้ยงช้าง โอ้มาทีสิบสี่ตัวอยู่กันแบบว่าเดือนสองเดือนเราก็เลยรู้สึกว่าให้เป็นที่ช้างแล้วกันเพื่อที่ช้างจะได้ไม่ออกไปทำลายสวนสวนเศรษฐกิจ
อ่า ใช่
ของคนอื่นเคยลงถึงขั้นป่าไม้อบตต้องมาดูกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตอนเนี้ยตอนเนี้ยอันนี้ต้องดูอันนี้ก่อน
ครับ เขาทำอะไรเช็คของเหรอ
เขาจะดึงลำไยออกไปแพ็ค
อ๋อโอเคนึกว่าโพจะลงกล่องโอ้โหโอ้โห
เออ เออ
ได้ไหมได้ไหมห้ากิโลดูสิ เอา
โอ้โหโอ้โหห้ากิโล
ห้ากิโล
โอ้โหถือได้ด้วย
สุดยอด หนักไหมครับโพ ไม่หนักเหรอสุดยอดเลยลูกแข็งแรงจริง
อยากเข้าเฟรมอยากอยากมีซีนอยากมีซีน
อยากเข้าเฟรมอยากอยากอินอยากเอออยากมีซีน
อยากมีซีน
ดูอ้าวจะโอ้โอ้โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่าอันนี้จากพิษณุโลกนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่น้องโพไปปิกนิกนอกสถานที่ค่ะตั้งแคมป์กางเต็นท์หรือย้ายครัวของคุณพ่อไปทำนอกบ้านด้วยก็จะดีมากค่ะอยากให้น้องโพได้สัมผัสหลากหลายบรรยากาศผู้ชมก็รอดูความสนุกสนานค่ะ
อ่าไอเดียนี้เป็นไปได้ไหมตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์ได้ดิ
ได้สิ ชอบเลยแหละ
เฮ้ยหนาวนี้ไงหนาว
อ่า
หนาวนี้
นี้อ่า
อ่า
หนาวนี้
หนาวนี้
คือเดี๋ยวอันนี้เขาให้เราไปตั้งที่ไหนนะ
ที่ไหนก็ได้ไงแต่แบบว่าคือตอนเนี้ยที่เขา
ที่ไหน ที่ไม่ใช่ที่ตัวเอง
จริงก็ก็ที่ที่สวนเราอ่ะ
ที่สวนเราก็ได้หรือว่าไปสวนหญ้าเราก็ได้เพราะเรายังไม่ไปอีก
อ่าใช่ใช่
ใช
อ่า
ใช่
มี
่
ใช่
แบบสวนที่แบบอยู่ริมน้ำ
เดี๋ยวนะแม่พ่อไอ้ที่เราเลือกเลือกกันไม่ใช่ไอเดียที่เราแค่ชอบ
ค่ะ ใช่
อืม
เราหวังว่าเราจะทำนะที่ฟังฟังกันนะเออเพราะฉะนั้นหนาวเนี้ยเจอกัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
แล้วอันนี้มาไกลมากเลยค่ะอำเภอมะขามจันทบุรี
อ้าวคนกันเองป้าเนี่ย
<laughs> วิถีอาชีพที่คนจันทำนอกจากการทำสวน คนจันทร์เขาทำอะไรกัน ก็ประมงอะไรอย่างนี้
ด้วยใช่
ใช่ไหม เออนอกจากการทำสวนอะไรอย่างนี้
อ๋อ จริงๆอ่ะจันทร์คือทะเลก็ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยเดี๋ยวว่ากันนะ
ใช่ ได้ ก็มันจะมีอยู่ที่นึงชื่ออะไรนะบางชันอันเนี้ยแหละที่เราแบบว่าเออเดี๋ยวเราจะพาไปดูบางชันหมู่บ้านชาวประมงที่เขาแบบว่า
อ่า
ต้องนั่งเรือไป
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปจะได้รู้ว่าแบบเราจะไปจับปูจับหาปูแป้นไอหาปูแป้นเนี่ยอยากพาไปแบบทำมากเลยพาไปแบบดูวิธีการตักปูแป้น
อ่าฮะ ใช่ แล้วคือจริงๆแล้วในในโซนแถวบางชันนี่ก็จะมีการล่องแพได้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ใช่ล่องแพดูเหยี่ยวคอแดงเหยี่ยวแดงเออที่เขาเรียกกันภาษา
อืมอืมอืม
ใช่
แล้วก็จะเป็นแบบป่าแบบว่าป่าชายเลนเป็นแมงโกรฟเป็นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เป็นป่าชายเลน
สวยงามมากพูดง่ายๆคือป่าอ่าว
อ่า
อ่า
ซึ่งของเล่นของแม่สมัยเด็กๆอ่ะก็คือเลนนี่แหละไปจับปูจับปลาอยู่ที่ป่าชายเลนอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยใช่
ใช่
ก็เป็นหนึ่งในไอเดียที่เราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งไว้ว่าจะทำอ่า
ใช่ใช่ครับ
นี่เราคุยกันมาสักพักแล้วสังเกตไหมว่านี่ดูดูพ่อค้าน้อย
นี่พ่อค้า
นี่
กี่กิโลแล้วลูกกี่กิโล
น้อย
เจ้าสัวน้อยเจ้าสัวน้อย
แล้วคะ
ห้าสิบกิโล
โลละกี่บาท
อ่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเราเป็นคอมเมนต์จากลูกเพจใช่ไหมฮะจากแฟนเพจของเราใน Facebook นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าเรามีทั้ง Facebook และ YouTube เราก็ต้องมีคอมเมนต์มาจาก YouTube ด้วยอันนี้เราก็มาเริ่มเลย
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
คุณวรภานะครับจากชุมพรอยากให้ทำคอนเทนต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับครอบครัวเพราะว่าอยากรู้ว่าวันวันหนึ่งครอบครัวบักโพทำอะไรกันบ้างคล้ายๆกับเรียลิตี้เมื่อกี้นะที่ทำให้ทำคลิปเรียลิตี้แต่นี้อยากให้เกาะติด
อ่าใช่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่เล่ไหวไหม
เผื่อแบบมันต้องมีบางซีนมันต้องตัดออกบ้างไง
เออเผื่อเผื่อแบบว่า
สองคนแม่พ่อแม่เนี่ยมันต้องมีบ้างแหละ
<laughs> ได้อันนี้ไม่มีปัญหา
ได้เดี๋ยวลองดูเพราะก็ก็น่าสนน่าสนน่าทำเรียลิตี้ดู
เออ ครับ อ่า คุณธนิดาจากนนทบุรีน้องเตยนะฮะ
อยากให้ทำคลิปรีวิวสถานที่พักในเมืองจันทบุรีที่อยากแนะนำที่สะดวกน่ารักอาหารอร่อยสามารถพาเด็กไปพักได้สะดวกด้วยค่ะ
อือฮึ
หาที่เที่ยวรอโควิดหมดจ้า
ครับแล้วก็จะหาที่พักแบบนี้ให้เพราะเราเองก็อยากเหมือนกันแล้วเราก็จะหาที่พักที่เราสามารถพาเด็กทั้งสองแบบไปได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าเด็กโต
ใช่ ไม่กล้าหรอก
คือจริงๆเรื่องพาไปดูที่เที่ยวที่พักในจันทร์เนี่ย
มีหลายอย่างมีหลายที่มาก
เล็งมานานมาก
และจริงๆเราจะได้ตะลุยที่พักรีสอร์ทเนี่ยของฝั่งจันทบุรีเนี่ยเรา plan เอาไว้หลายที่มากคือสิ่งที่ทำก็คือเราจะทำหน้าที่เหมือนรีวิวให้ด้วยแล้วก็เป็นผู้แบบไปไป
อืม
survey ให้ด้วยว่าที่ไหนไปแล้วเฮ้ยมันมีความปลอดภัยมันมี safe คือเราก็ต้องคัดดูด้วยในเรื่องของการระบบคัดกรองของเขาระบบความปลอดภัยของเขาซึ่ง
ใช่ใช่
อืม
เชื่อไหมผมว่าที่ที่เป็นที่ service นะที่เป็นที่ให้บริการผมว่าเขาพร้อมกันอยู่แล้วแต่เราจะค่อยๆปักหมุดกันไปเรื่อยๆ
อืม เออ ลุงขอแถมไปแบบฟาร์มสตงฟาร์มสเตย์อะไรเงี้ยด้วยได้ไหมเออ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 
ดีดีดีมีมีเยอะเลยที่จันทบุรีแล้วก็
นอกจากฟาร์มสเตย์ไปนี่ฟาร์มรัก
แอลกันอย่างนี้เลย
คุณพรพิมลฮะอยากให้ทำคอนเทนต์ตามติดชีวิตคุณยายที่ไร่เขยจันทร์เพราะคุณยายเป็นคนที่น่าจะมีมุมที่สนุกสุดๆอันนี้โดนมากสนุกแน่นอน
ยายเขาก็จะเสียงเนอเนอแล้วเขาอยากคิดคิดคิดทั้งวันอ่ะ
อืม
คือยายเนี่ยเป็นคนที่แฟนๆเรียกร้องมากแล้วแกรู้ตัว
หันกล้องไปทางไหนยายนั่งอยู่ตลอด เมื่อกี้คุณพรพิมลต่อด้วยคุณทัศนีนะครับทำคลิปพาเที่ยวกองถ่ายไปได้แต่
ใช่ กองถ่าย
อ่าอ่า
ว่าต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งต้องต้องให้ทุกอย่างสถานการณ์คลายกว่านี้เพราะว่าตอนนี้คือกองถ่ายนี่เข้มงวดมากครับทุกอย่างคือ
อ่า
sandbox เลย
ใช่ใช่
มีกั้นมีทุกอย่างแบบว่าแว้งโซนไม่เกินยี่สิบคนแบบเนี้ยมันก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง
อืม คำว่ากองถ่ายคือ
ใช่
วงเล็บเป็นต่อแน่นอน
อ่าถูกต้อง
แง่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 
ใช่หรือ รสชาติไทยก็ไปได้นะ
อ่า
เพราะรสชาติไทยน้อยไม่ถึงห้าคน
อืมอืม
แต่ตอนนี้เขาให้เพิ่มแล้วก็สามารถแพ็กกระลองได้
อืมอืม
ก็เป็นอาหารอร่อยๆด้วย
ใช่ใช่โอเค
รสชาติไทยแม่ตามพ่อไปบ่อย
อืม
โอเคไป
อ่ะต่อครับคุณ
คุณอับดุลเลาะห์
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ชอบ
แม่แอน แม่แอนหนีพ่อเข้า
แม่แอนหนีพ่อเข้าสวนและให้พ่อตามหาด้วยคำใบ้ของญาติพี่น้อง อืมแล้วพอหาเจอมันจะอะไรกันล่ะ
ซึ่งจะบอกว่าพ่อไม่ยอมทำคลิปนี้หรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะพ่อไม่สามารถที่จะให้แม่ห่างจากตัวได้ตลอดเวลา
นี่ ไม่แต่เอาจริงๆอ่ะไอเดียเนี้ยน่าสนใจ
อะไรประมาณนี้ อืม
เดี๋ยวเราลองดูว่าเล่นกับสวนอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนน่าสนเออน่าเล่นน่าเล่นเนี่ยฮะคอมเมนต์ก็ประมาณนี้แหละครับจากนะครับจากแฟนเพจของเราทุกคนก็ต้องขอบคุณจริงๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ช่วยกันคิดออกไอเดีย เพื่อเป็นการขอบคุณในวันนี้เราก็เลยจัดเตรียมลำไยไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กล่องละห้ากิโล
อืม
นะครับผมที่เราจะส่งถึงบ้านคุณแบบ door to door
นี่ door to door คืออะไรวะ
อื ม ก็ประตูสู่ประตูก็ประตูบ้านนี้ไปถึงประตูบ้านนู้นไง
เรียกคนไปส่งก็ได้ไหมพ่อ
<laughs> พิมพ์การ์ดนะครับขอบคุณที่ที่เข้ามาแชร์คอมเมนต์กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แล้วก็เพื่อเป็นคำขอบคุณก็ลายเซ็นเลย
นี่หูยมีความตั้งใจแบบมอบให้กับแฟนๆน่ะ
คุณได้รับ ใช่ นี
นี่่ และข้อความอะไรบ้างอะครับเนี่ย
การ ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเรากันมาโดยตลอดพวกเราส่งลำไยนะเพชรให้ลองชิมกันนะ
เออ อ่าฮะ
ครั้งหน้ามีโอกาสจะส่งผลไม้อื่นๆให้ด้วยนะคะ
อ่าฮะ
จริงๆเป็นข้อความที่พวกเรากำลังคิดกันอยู่ดับดับแรกคือเขียนว่าอะไร
ครับ ใช่ รับแรกเขียนว่าเงินสองร้อยเมื่อไหร่จะคืน
เดี๋ยวนี้นะโพมันมีพฤติกรรมแบบแปลกๆพ่อ
ปั๊บ
ขี้มูก
ตดใส่พ่อกับแม่อะ
เมื่อเช้านี่คือแบบว่าบุกบนเตียงคือนอนนอนเรียงกันโพก็จะนอนกลางคือหันไปปุ๊บแม่อยู่นี่โก่งนี้เลยแล้วโอ้ใส่อัด
และ อัดตดใส่แม่เอ
อัดตดใส่แม่
อ
อ่า
อ่ะใส่กล่องกันดีกว่าพวกเรา
ครบ
พอดีเลยเย้แล้วแม่จะส่งยังไงอะแม่
เป๊ะ
ปกติแม่ก็ใช้บริการของ Lalamove อยู่แล้วนะคะ
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นในกรุงเทพแบบแม่ก็จะใช้บริการ Lalamove ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สามารถไปถึงผู้รับได้สะดวกรวดเร็วด้วย
อ่า อ่าแล้วถ้าของใหญ่ๆอะแม่
ถ้าของมันเยอะใช่ไหมแบบว่าสองสามกล่องแล้วมอเตอร์ไซค์เขาออกไปไม่ได้เราก็เรียกบริการ Lalamove ที่เป็นรถเก๋งเลย
อ๋อเหรอเออดีดีอ่ะอ่ะเร่งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ละเออ
เอาไป
โอ้ยเขามีมากกว่ารถเก๋งอีกจริงๆแล้วเป็นปิกอัพเขาก็มีนะเป็นปิกอัพหรือว่าเป็นปิกอัพที่แบบปิดทึบเลยนึกออกที่แบบ
อ๋อเหรอ เออเออเออ
แบบว่าโหลดเยอะๆอย่างเงี้ย
คือขนจริงจังอ่ะ
คือขนจริงจังสามารถเลยใช่แล้วมันเหมาะมากสำหรับธุรกิจแบบ
อืมอืม
เอส เอ็ม อี อย่างเราที่ต้องมีการขนส่งของตลอดเวลา
อ่า อ่า
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นไงพี่เล่
อืม
ย้ายบ้านย้ายออฟฟิศเขาก็ถึงมีมีตรง service ในเรื่องของที่เป็นปิกอัพเป็นรถกระบะเข้ามาไง
เออจริงจริง เพราะเมื่อกี้ลุงก็คิดแบบเออแต่พอจะย้ายบ้านย้ายออฟฟิศเออจริงด้วย
อืม ถูกต้องคือจริงๆแล้วครอบคลุมนะ full service ที่แบบต้องใช้ในเรื่องของการขนย้าย
อ๋อไม่น่าเขาเรียก Lalamove เออเออใช่ใช่
ใช่ move ไงลันลา move อะนะแบบว่าลันลา move
เอ อ พ่อเสร็จแล้วเหรอ
ยังครับแต่ว่าของที่เราจะให้กับแฟนเพจที่เข้ามาคอมเมนต์กับเราเนี่ยผู้โชคดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า
อย่างที่บอกว่าเราเหมาของน้าเพชรมาให้เหมามานี่ไม่ใช่เหมาโอ้โหถ้าดูทั้งทั้งสวนนะแต่เราเหมามาเพื่อแบบว่าพอจำนวนเต็มกระบะวันนี้เราก็ได้ร่วมกันทำสิ่งดีๆแล้วใช่ไหมเราได้
ให้เต็ม
อืม
เราได้เอ่อจะส่งลำไยให้กับแฟนเพจของเราคือในช่วงตั้งแต่มีโควิด
ส่งให้แฟนเพจ
สิบเก้า เนี่ยคือผมและครอบครัวเนี่ยก็จะพยายามที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะในทุกๆทางไม่ว่าเอ่อเรื่องอาหารที่จะส่งไปให้กับทางบุคลากรทางแพทย์นะครับโรงเรียนต่างๆโรงพยาบาลสนามต่างๆ
เนี้ยใช่
ครับแล้วผมเองก็จะมีแบบเป็นกลุ่มกัลยาณมิตรที่เราทำกันอยู่ทุกๆวันซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลยถือโอกาสอยากให้ทุกคนมาร่วมอนุโมทนาด้วยกันก็คือลำไยที่เราเหลืออยู่เนี่ยที่มาเต็มกระบะเนี่ยนะครับผม
อืม อ่า
ในส่วนของเขยจันทร์ก็จะนำลำไยเนี่ยไปสมทบให้กับที่ทางวัดบวรทางวัดบวรก็จะจัดการบริหารเองว่าจะส่งไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่เนี่ย
อ่าฮะ
หลายๆอันเนี่ยทีมงานใส่กล่องรอเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อย่าบอกนะว่าจะเอาขนขึ้นรถของตัวเองแล้วเอาไปวัดบวร
ไม่สิจ๊ะ
แล้วเอาไปยังไงอ่ะพ่อ
ไม่สิครับแหมก็เดี๋ยวนี้ครับเรื่องการโลจิสติกเรื่องขนส่งการบริการเรื่อง Delivery เขามีเพราะเนี่ยการที่แบบว่าขน
อ๋อ นี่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 
ว่า
เลย
เรียกรถเลยเหรอ
เพราะว่าเราใช้บริการของเขาอยู่แล้วนี่นะคะ
อ่านี่นี่ยังไง
อ่าฮะ
Lalamove
อ่าเอาจริงแม่แอปอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ใช่
ใช้ใช้ยากไหมแม่
ไม่ยากเลยง่ายมากนี่ไงแม่ก็เข้าไปที่แอปนี่รับสินค้าทันทีบ้านเราเองแล้วก็กดปลายทางว่าเราไปไหนแล้วก็บอกว่าวัดบวร
ใช้ยังไงแม่
ยืนยัน
ยืนยัน
ทีนี้เราก็ดูว่าเราเลือกประเภทรถอันไหน
อ่า
อ่
อ่
ตรงนี้นี่แห
า
าใช่แม่
ละ
เนี่ย
เห็นว่าของมันเยอะแล้วกลัวฝนตกด้วยเราก็เลยเป็นกระบะตู้ทึบ
เราก็ต้องตู้ทึบ แล้วเราเรา driver เราเอาเราเอาเราเอา worker ด้วยไหม
บริการยกของโดยคนขับและผู้ช่วยหนึ่งคน
หรือถ้าวันนั้นของเราเยอะจริงๆแล้ววันนั้นมีส่ง สองสาม รอบอย่างแน่นอนเราสามารถเช่ารถกระบะตู้ทึบไว้เป็นของเราได้เลยสี่ชั่วโมง
อ่
หนึ่งพัน บาท
เอาไว้เรียบร้อยเขาคำนวณ
า เออ
อืม
ราคามาให้แล้วเราก็เรียกได้เลยเห็นไหมเขาก็
ปึ้ง
เออ
จะมีมาให้หมดเลยว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
แม่มีความคล่องมากก็ใช้ประจำ
แม่ค้าไง
ใช้ประจำว่าสั้น
ใช่
Lalamove มาถึงแล้วนะคะ
แม่สบายเลยไม่ต้องขน
ใช่ไม่ต้องกลัวฝนตกของถึงที่หมายปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมคะ
เรียบร้อย อ่า เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณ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 ครับ รวดเร็วทันใจเสร็จเรียบร้อยแล้วลำไยที่ Lalamove เนี่ยกำลังนำไปส่งที่วัดบวรแล้วยังไม่จบเรามีของขวัญมาให้
อืม นั่น
อีกแล้วเป็นโค้ด
อีกแล้ว
ลดราคาสำหรับลูกค้าใหม่วันนี้ถ้าเกิดใครเข้าไปใช้บริการ Lalamove แล้วเป็นลูกค้าใหม่นะครับลดราคาสองร้อยบาทได้เลยแล้วโค้ดนั้นก็คือ LABODHi ไม่ใช่ ลาลิซ่านะ
สะกดเลยพ่อ
L A B O D H I ตามที่ขึ้นอยู่
ลดเท่าไหร่ลดเท่าไหร่ลดเท่าไหร่
อยู่ตรงข้างล่างนี้ สองร้อย บาท
จัดไป
จัดไปครับผม LABODHi
วัน วันนี้แจกลำไย
วันนี้แจกลำไย
ให้ใบหวย
ใบหวย
แล้วก็แจกโค้ดโอ้โ
แจกโค้ดด้วย
เราไม่ได้ใบหวยทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะแค่ทะเบียนรถสามสี่หนึ่งหกเรา
ห
โอเค
ไม่ได้ใบหวยเราแค่แบบ tracking ไ
อ่า ฮะ
อ
ง
ครั่บสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด
า
subscribe กดกระดิ่งดิ้งๆให้เราด้วยนะครับ
บาย